ข่าวราชสำนักจากเกียวโต ตอน ชายชราอายุ 68 ปี แต่ง5 หย่า4แต่ละนางจุดจบน่าอนาถยิ่งนักจากตอนที่แล้วเรื่องราวของสื่อราชสำนักจากเกียวโต ตอนโด่งดังมากบนหน้าหนึ่งสื่อมาเล เรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่ทุกคนรู้ว่าเขาคือใคร กลายเป็นข่าวโด่งดังบนหน้าหนึ่งสื่อมาเลเต็มหน้าแบบสีสี วันนี้เรื่องราวของเขาในฉบับภาษาไทยซึ่งแปลจากภาษาจีน ได้ มีผู้แปลตามคำร้องขอเรียบร้อยแล้วจากสื่อมาเล New Rice Post ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สลังงอ ได้ตีพิมพ์เรื่องราวของเขาคนนั้นเป็นสกู๊ปยาวเหยียดในครั้งแรกที่แอดมินช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์นำเสนอเห็นแค่ภาพบนหน้าปก และก็เรื่องราวของเขา ยังไม่มีคำแปลก็เป็นที่ฮือฮาแล้วว่าทำไมเรื่องราวเหล่านี้ได้รับการนำเสนอบนหน้าหนึ่งสื่อมาเล วันนี้ยิ่งรู้เรื่องราวคำแปลแล้วต้องบอกว่างานนี้ ยิ่งกว่าต้มยำน้ำใสที่แซ่บสุดๆแนะนำว่าชิมก่อนนะครับไม่ต้องปรุงเพราะเรื่องราวมันแสบสันเสียเหลือเกิน ส่วนคนไทยในมาเลเซียก็แนะนำว่าให้หาปี๊บสำรองไว้หลายๆใบ หลังจากเรื่องราวที่เป็นข่าวแล้วมีคำแปลออกมาแบบนี้ คนจีนมาเล รู้เรื่องนี้คนไทยต้องรู้เรื่องนี้เช่นเดียวกัน และขอขอบคุณคนไทย UK ที่ได้แปลข่าวนี้ มาณที่นี้ คนไทย UK โพสต์เรื่องราวนี้เมื่อ 8 ชั่วโมงที่แล้วมีรายละเอียดใจความว่า วงเล็บยาวหน่อยนะครับแต่รับรองว่า เผ็ดแซ่บสะใจจริงๆกับเรื่องราวของข่าวนี้ มาแล้วตามคำเรียกร้องข่าวแปลสกู๊ปใหญ่ที่ขึ้นหน้าหนึ่ง หนังสือพิมพ์ต่างประเทศวงเล็บมาเลเซีย เรียกได้ว่ามันคือประวัติอย่างตรงไปตรงมาที่สุดของรัชกาลที่10อ่านโคตรสนุกถ้าคนต่างประเทศเขาได้อ่านคนไทยเราก็ต้องได้อ่าน แปลเต็มจัดไป กษัตริย์ไทยวัย 68 ปี แต่ง5หย่า4 จุดจบแต่ละนางจะยิ่งอนาถขึ้นเรื่อยๆ งานอดิเรกของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ก็คือผู้หญิง ซึ่งเขาเคยมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวสวยวงเล็บที่มีชื่อเสียงและฐานะทางสังคมมากมาย ประสบการณ์ความรักจึงอุดมล้นเหลือ มิเพียงชายทั้งที่มีเงินและมีอำนาจที่เหลือจะมีประสบการณ์ด้านความรักที่มีสีสัน ถ้าพูดถึงประสบการณ์ความรักคงไม่มีใครเกินกว่ากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งประเทศไทย มหาวชิราลงกรณ์ เขาถูกเปรียบเปยว่าเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของไทย ที่พลัดตกในหล่มโคลนตม ประพฤติตนยิ่งกว่าคำว่าแปลกประหลาด เพราะอะไรหรือ ก็เพราะเขาชอบแปะสติกเกอร์ลายสัก ชอบใส่เสื้อกล้าม crop top หย่าร้างมาแล้ว4 ครั้ง เปลี่ยนแฟนไม่รู้จักหยักหย่อน แต่งตั้งเป็นหมาเป็นจอมพล แต่ในชีวิตที่โชกโชนเขานั้น สิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่สนใจของผู้คนมากที่สุดก็คือ การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นของเหล่านางสนมภายในรั้วในวัง ซึ่งเรื่องราวของเขานั้นร้อนแรงตื่นเต้นและคดเคี้ยวดั่งขุนเขา ยิ่งกว่าซีรีส์ละครต่อเนื่อง Beyond the Realm of Conscience เสียอีก ตั้งแต่กษัตริย์อย่างภูมิพลสวรรคต ลูกชายคนเดียวของพระองค์มหาวชิราลงกรณ์ก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับความประพฤติแต่ละอย่างของพระราชบิดา ซึ่งถูกสรรเสริญว่าเป็นเทวดามาจุติแล้วนั้น ความประพฤติของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ถือได้ว่าปิดแปลกแหกกรอบจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน พฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเป็นล้วนเป็นเพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียว ระหว่างภูมิพลกษัตริย์องค์กรและพระราชินีวงเล็บสิริกิติ์ ซึ่งถูกเลี้ยงอย่างตามอกตามใจมาตั้งแต่เล็ก แถมยังบอกลูกชายอีกว่า เจ้าจะเป็นชายผู้ที่จะมาเป็นกษัตริย์ ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศล้วนเป็นของเจ้า วชิราลงกรณ์โตมาด้วยคำพูดประโยคนี้ ขณะที่ทุกคนพากันตามอกตามใจสุดลิ่มทิ่มประตูนั้น พวกเขาตั้งความหวังไว้สูงเช่นกัน ไหนเลยจะพอรู้ว่าพอย่างเข้าพระชนมายุ 12 พรรษา กับผูกเชือกรองเท้าไม่เป็น ต้องให้มหาเล็กผูกให้ บางทีอาจจะเป็นเพราะสมปรารถนาไปเสียทุกอย่าง ชีวิตและจิตใจของวชิราลงกรณ์ได้รับการเติมเต็ม จนบัดนี้เขาผู้ซึ่งเจ้าชู้มีพระราชินีมา4 คน และเจ้าคุณพระอีก1 คน สาวๆไม่ขาดมือ ระดับความเจ้าชู้ทะลุถึงจุดที่ประชาชนตะลึงจนพูดไม่ออก พระราชินีองค์ที่1 วงเล็บโสมสวรี สมด้วยพระเกียรติและฐานะ เมื่อปี 1977 วชิราลงกรณ์ได้เสกสมรสกับองค์หญิงโสมสวรีผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของตนเอง โสมสวรีเป็นหลานสาวของพระพันปีซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของวชิราลงกรณ์ โสมสวรีเป็นหญิงสูงศักดิ์เป็นถึงองค์หญิงเพื่อสร้างความมั่นคงในพระราชอำนาจในการปกครองให้แก่ลูกชายพระพันปีวงเล็บสิริกิติ์จึงให้หลานสาวของตนแต่งงานกับลูกชายของตน นี่เป็นงานสมรสเพื่อการเมืองอย่างแท้จริง แม้ว่าทั้งสองจะสมกันด้วยเกียรติและฐานะแต่โสมสวรีก็แท้งลูกหลังจากตั้งครรภ์ครั้งแรก ต่อมาในที่สุดก็ได้กำเนิดบุตรสาว คนหนึ่ง ทว่าด้วยความที่เป็นภรรยาที่ปราศจากความรักเป็นพื้นฐานจึงไม่สามารถครองใจชายวงเล็บผู้ไม่เอาไหนได้ จากนั้นต่อมาวชิราลงกรณ์ได้ย้ายออกจากบ้านมาอยู่กับคนรักอีกคนหนึ่ง คนรักคนนี้เป็นนักแสดงสาวที่มีชื่อเสียงมากในเวลานั้น ยุวธิดาวงเล็บผลประเสริฐ ซึ่งหลังจากที่พระราชินีกำเนิดองค์หญิงมาได้ไม่นานนักยุวธิดาก็ได้กำเนิดบุตรชายคนที่หนึ่ง เมื่อวชิราลงกรณ์อาศัยอยู่นอกวังหลายปีพอสมรสกันได้2 ปีเขาก็เลี้ยงผู้หญิงไว้มากมาย นี่สร้างความเจ็บปวดยิ่งนักให้กับโสมสวรี ต่อมามีข่าวว่าพระราชินีทรงป่วยเป็นโรคซึมเศร้า องค์หญิงโสมสวรีผู้ซึ่งเป็นสตรีผู้ปรีชาสามารถแต่กลับถูกการสมรสทางการเมืองกดดันไว้จนเสียบอบช้ำท้ายที่สุดวชิราลงกรณ์จึงได้จบชีวิตการสมรสกับนางด้วยเหตุผลที่ว่าเราสองคนเข้ากันไม่ได้แต่ด้วยความที่เป็นหญิงสูงศักดิ์จึงได้รับพระราชทานยศใหม่และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในราชสำนักได้ต่อไป พระราชินีองค์ที่สองวงเล็บยุวธิดาผลประเสริฐ จากมือที่สามหลายปีสู่ตำแหน่งภรรยาหลวง หลังจากวชิราลงกรณ์อยู่กินกับยุวธิดามา10 กว่าปีจนได้กระทั่งกำเนิดบุตรชาย4 คนและบุตรสาว1 คนแล้วนั้น ก็ยังไม่ได้รับประกาศเลื่อนสถานะเป็นเวลาอีกหลายปี จนกระทั่งวชิราลงกรณ์ได้หย่าขาดกับโสมสวรีเป็นเวลา3 ปีแล้วนั้น ก็ได้สมรสกับยุวธิดาในที่สุดยุวธิดาได้เลื่อนฐานะ อย่างเป็นทางการได้เป็นพระราชินีอย่างเต็มปากเต็มคำวงเล็บอย่างเป็นทางการ บุตรชายทั้ง4เคยเปิดเผยอีเมลความว่าพวกเราเฝ้าหวังจะกลับประเทศไทยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เป็นเวลามากว่า15 ปีที่ไม่เคยได้เหยียบย่างบนผืนแผ่นดินเกิด พวกเราคิดถึงประเทศไทยอย่างมากแต่ทว่าไม่เคยได้รับจดหมายตอบกลับใดๆเลย พระสังฆราชกล่าวว่าองค์หญิงสิริวัณวรีมีดวงชะตาพิเศษสามารถทำให้รัชสมัยรุ่งโรจน์โชติช่วง และสามารถทำลายคำสาปของราชวงศ์ไทยที่ว่าราชวงศ์สิ้นสุดในรัชกาลที่10วงเล็บกษัตริย์วชิราลงกรณ์เป็นกษัตริย์ในรัชกาลที่10ดังนั้นวชิราลงกรณ์จึงรีบไปรับตัว วงเล็บยันคุ้มตัว องค์หญิงสิริวัณวรีอันล้ำค่านี้กลับมาประเทศอย่างรวดเร็วและเอาขึ้นหิ้งดูแลอย่างดีราวกับเทพเจ้าทนุบำรุงไปตลอดชีวิต ส่วนเจ้าชายทั้งสี่แต่ละคนต่างประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานบุตรชายคนโตสอบติดปริญญาเอกด้านการบินคนที่สองสำเร็จปริญญาเอกด้านกฎหมายคนที่สามมุ่งสายแพทย์คนที่สี่จบการศึกษาด้านปริญญาโททางเศรษฐศาสตร์ พระราชินีคนที่สามวงเล็บ ศรีรัตน์ แฮชแท็กสาวผู้เคยเปลือยกายเต้นรำ วชิราลงกรณ์ผู้เจ้าชู้เป็นนิสัยต่อมาได้สมรสกับหญิงที่ขนานนามว่าเป็นสาวบ้านสาวเรือนของเขาซึ่งมีนามว่าศรีรัตน์ ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาคนที่สามของวชิราลงกรณ์ทั้งสองได้สมรสกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2001 หลังสมรสแล้วได้กำเนิดบุตรชายหนึ่งคน จะว่าไปนี่เป็นเรื่องมงคลสำหรับราชวงศ์ไทยซึ่งมีพระโอรสเพียงน้อยนิด ซึ่งในปีนั้นกษัตริย์ภูมิพลยังมีพระชนชีพอยู่นั้น ถึงกับพระราชทานยศ ทางการแห่งราชสำนักแก่พระนาง แม้แต่ตระกูลศรีรัตน์ยังได้รับพระราชทานนามสกุลพระราชทาน และพระราชินีผู้มาจากสามัญชนองค์นี้เป็นสัญลักษณ์ในการเข้าถึงราษฎรของวชิราลงกรณ์ พวกเขาเคยได้เสด็จไปร่วมกิจกรรมต่างประเทศด้วยกันแทนภูมิพลอดีตกษัตริย์อีกด้วย วชิราลงกรณ์มีความรักต่อศรีรัตน์เป็นอย่างมาก ถึงกับกล่าวยกย่องพระราชินีองค์นี้ให้กับบุคคลภายนอกว่ามีความประพฤติงดงามไม่เคยกล่าวร้ายใครแม้แต่คำเดียว พร้อมกับกล่าวว่าพระนางสร้างความรู้สึก ความเป็นครอบครัวให้พระองค์ ทั้งสองทรงเลี้ยงสุนัขพุดเดิ้ลหนึ่งตัว แน่นอนความรักของเขาต้องรักหมาของเขาด้วย พระองค์ถึงกับพระราชทานยศจอมพลอากาศเอกให้กับหมาอันเป็นที่รักของเขา แต่ทว่าวันแห่งความปิติหวานชื่นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และเรื่องอื้อฉาวของวชิราลงกรณ์ก็บังเกิดขึ้นในปี 2009 กษัตริย์ภูมิพลทรงประชวรและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล วชิราลงกรณ์ไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกกังวลแต่ยังไร้ยางอาย เมื่อมีนักข่าวถ่ายภาพขณะที่วชิราลงกรณ์และกษัตริย์และภรรยาศรีรัตน์จัดงานปาร์ตี้ริมสระน้ำเปลื้องผ้ากลางวังเพื่อฉลองวันเกิดให้กับสุนัขทรงเลี้ยงของเขา ภาพถ่ายพระนางศรีรัตน์สวมบิกินี่วาบหวิวคุกเข่ากินเค้กเหมือนสุนัขและภาพนี้หลุดออกไปได้สร้างความสั่นสะเทือนเป็นอย่างมากทำให้ภาพลักษณ์ของวชิราลงกรณ์และศรีรัตน์ถึงกับพังพินาศและเพื่อเป็นการหลบเลี่ยงคำติฉินนินทาภายในประเทศ ทั้งสองจึงพาเหล่าผู้ติดตามกว่า 30 คนเสด็จไปประเทศอังกฤษ ในเวลานั้นเกิดการรัฐประหารโดยทหารขึ้นทั้งสองยังคงใช้ชีวิตอย่างสัมมาเลเทเมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าข้าราชการชั้นสูงหลายคน เดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันเกิดการปราบปรามทุจริตครั้งมโหฬาร เหล่าพระญาติทั้ง7คนของพระนางศรีรัตน์ผู้ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตก็ถูกจับทำให้เธอต้องหย่าร้างกับราชกุมาร และถูกถอดถอนออกมาเป็นสามัญชนในปี 2014 กษัตริย์วชิราลงกรณ์มีความเจ้าชู้เป็นนิสัยไปเสียแล้วจากนั้นเขาได้เปลี่ยนหญิงสาวไม่หยุดหย่อนแต่ทว่าพระพันปีวงเล็บสิริกิติ์ยังคงหลงรักตามใจโอรสของเธออย่างไร้ขีดจำกัดโดยไม่สนใจในการอบรมบ่มนิสัยโอรสของตนเอาแต่กล่าวว่าลูกชายผู้ที่จะเป็นกษัตริย์ของฉันมีความเป็นเสือผู้หญิงอยู่แล้วเขาเป็นนักเรียนที่ดีเป็นลูกที่ดีปัญหาของเขาคือผู้หญิงเหล่านั้นชอบเขาและเขาก็ชอบผู้หญิงยิ่งกว่าอะไร พระราชินีองค์ที่สี่ สุทธิดาติดใจ แอร์โฮสเตสผู้งดงาม และก็อย่างที่เดากันได้หลังจากศรีรัตน์แล้ว วชิราลงกรณ์ ได้คบกับแฟนที่เป็นแอร์โฮสเตสและพระนางก็เป็นพระราชินีองค์ปัจจุบันกล่าวกันว่าราชินีสุทธิดาเป็นแอร์โฮสเตสมือหนึ่ง ทั้งสองพบกันบนเครื่องบินจากนั้นวชิราลงกรณ์ได้แต่งตั้งเธอให้เป็นหัวหน้ากองทหารปกป้องราชสำนักเป็นองครักษ์หญิงส่วนพระองค์ด้วยจากนั้นไม่นาน วชิราลงกรณ์ได้สมรสกับองครักษ์หญิงผู้มีใบหน้างดงามราวกับบุปผาคนนี้สุทธิดาติดใจสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาชั้นสูง อากัปปกิริยาเรียบร้อยบุคลิกในการสนทนาอ่อนช้อยดูดี อีกทั้งแสดงการยอมรับต่อบุตรธิดาคนก่อนๆของวชิราลงกรณ์อย่างรวดเร็ว และมีความเป็นคนใจกว้างนอบน้อมต่อเบื้องหน้าพระสงฆ์นิกร อาจเป็นเพราะบทเรียนในอดีตกระมังสุทธิดาต้องระมัดระวังในการกล่าววาจาอย่างมากและมีความเจียมเนื้อเจียมตัวแต่วชิราลงกรณ์ก็คือวชิราลงกรณ์ หลังจากทั้งสองสมรสกันได้3 เดือนวชิราลงกรณ์ก็รับสินีนาถ วงเล็บนิรมนอุ่นพรมมาเป็นเจ้าคุณพระวงเล็บเมียน้อยอย่างเป็นทางการ คนที่5เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีวงเล็บนิรมนอุ่นพรมอดีตพยาบาลทหาร สินีนาฏเป็นพยาบาลทหารขณะพบรักกันนั้นเธอได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่วชิราลงกรณ์โปรดปรานทั้งสองชอบใส่เสื้อ ออกไปข้างนอก เมื่อวชิราลงกรณ์เสด็จพระราชพิธีสำคัญมักพาเจ้าคุณพระองค์นี้ไปด้วยเสมอแต่ไม่พาสุทธิดาไปแถมสินีนาฏยังเป็นเจ้าคุณพระวงเล็บเมียน้อยอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในรอบ100 ปีของไทย อีกครั้งประเทศไทยก็ยกเลิกระบอบหนึ่งผัวหลายเมียไปนานแล้ว ดังนั้นวชิราลงกรณ์จึงประกาศให้โลกรู้อย่างไม่ต้องสงสัยว่าตอนนี้ตนมี เจ้าคุณพระที่หลงรักเราแล้วนะ วงเล็บเมียน้อยอย่างเป็นทางการ สินีนาฏอาศัยความเป็นที่โปรดปรานและไม่เคยมองสุทธิดาอยู่ในสายตา แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าสินีนาฏดำรงตำแหน่งไม่ถึง100 วันก็โดนกษัตริย์อาศัยข้อหาว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อพระมหากษัตริย์และมีจิตใจมักใหญ่ใฝ่สูงปลดออกจากตำแหน่งเจ้าคุณพระส่งตัวเข้าที่คุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกรุงเทพเจ้าคุณพระที่ได้รับการแต่งตั้งมากับมือถูกโละทิ้ง ข่าวลือแพร่สะพัดว่าบ้างว่านางมีชู้บ้างว่านางถูกทรมานจนตายแต่ความเป็นจริงแล้วกษัตริย์ไทยใส่ใจความเป็นอยู่ของสินีนาฏมากมีคนเข้าไปถวายรายงานสถานการณ์ระหว่างที่สินีนาฏยังอยู่ในเรือนจำหญิงผู้เป็นพระราชินี ซึ่งทึกทักเอาว่าอนาคตคงจะไร้คู่ต่อกรแล้วนั้นอยู่มาไม่ถึงปีกลับอยู่ในสภาวะสั่นคลอนอีกครั้งเพราะไม่เพียงแต่กษัตริย์วชิราลงกรณ์จะทรงอภัยโทษให้แก่สินีนาฏยังจัดเครื่องบินส่วนตัวมารับตัวไปอยู่ด้วยที่ประเทศเยอรมัน พระมหากษัตริย์ผู้ใจกว้างพ่นลมปากครั้งเดียวก็สามารถซื้อชุดพระราชพิธีหรูๆเป็น10ชุดให้กับสินีนาฏที่เพิ่งออกจากเรือนจำชุดหรูทั้ง10ปรากฏขึ้นที่สนามบินกรุงเทพโดยบรรจุในถุงที่ปราณีตพิถีพิถันอยู่ในความดูแลของเหล่าข้าราชบริพาร นับวัน ครบพระราชสมภพของกษัตริย์ไทยในวันที่ 28 กรกฎาคมปีที่แล้วเป็นต้นมาพระองค์ทรงหลบลี้หนีภัยโรคระบาดอยู่ในประเทศเยอรมนีแต่พระองค์กบถ่ายทอดพระราชโองการอันทรงธรรมก้องนภานักโทษหญิงทั้งหมดได้รับการพระราชทานอภัยโทษทั้งนี้รวมไปถึงเจ้าคุณพระที่ถูกโละทิ้งติดคุกอยู่ในเรือนจำเกือบ1 ปีด้วย เมื่อสิ้นเดือนสิงหาคมของปีที่ผ่านมา ทัณฑสถานหญิงได้จัดกิจกรรม Big Cleaning อย่างกระทันหันหลายวัน มีข่าวลือกันว่านั่นเป็นคำสั่งของพระมหากษัตริย์ โดยมีการทำความสะอาดบริเวณที่พระนางจะเสด็จผ่านหลังจากรับอิสรภาพรวมถึงทางเดินต่างๆ เพื่อเป็นลางบอกเหตุอนาคตอันสดใส นักข่าวในราชสำนักอย่างแม็กเกเกอร์มาแชลเปิดเผยในภายหลังว่าสินีนาฏออกจากคุกในวันที่ 28 สิงหาคมและวันที่ 3 กันยายนบินกลับเยอรมนีซึ่งในวันที่ 28 สิงหาคมนั้นเขาได้รับข่าวว่าสินีนาฏจะออกจากคุกเวลาเดิมและได้รับข่าวเพิ่มเติมจากสายสืบในวังว่ากษัตริย์ทรงเปลี่ยนพระหฤทัยแล้วจะไม่รอพบเจ้าคุณพระในวันที่ 3 ยังไงก็ตามต้องพานางมาพบพระองค์ที่เยอรมนีเดี๋ยวนี้ให้จงได้ ตามข้อมูลการบินที่ได้รับการเปิดเผยโดยสื่อเยอรมันนั้น เที่ยวบินโบอิ้ง 737 ของพระมหากษัตริย์ไทยลำหนึ่ง ขึ้นบินเมื่อวันที่ 28 จากสนามบินดอนเมืองเป้าหมายปลายทางอยู่ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมัน มีผู้โดยสารที่บินมากับเครื่องบินนั้น คือสินีนาฏนั่นเอง ต่อมาสื่อมวลชนได้พบกับสินีนาฏปรากฏตัวขึ้นที่สนามบินฟรานเซสบาเยิร์นประเทศเยอรมนี กษัตริย์ไทยเสด็จมารับด้วยพระองค์เองเขายังสวมชุด crop top เอวลอยเห็นสะดือถึงกับเข้าไปประคองแขนกันอย่างใกล้ชิดการปฏิบัติเช่นนี้พระราชินีสุทธิดายังไม่เคยได้รับตามข้อมูลนั้นอุณหภูมิที่มิวนิกอยู่ประมาณ 10 องศามีฝนตกปรอยๆกษัตริย์ไทยฝ่าสายฝนออกมารับสินีนาฏซึ่งไม่เคยพบเจอเป็นเวลาเกือบ1 ปี พระมหากษัตริย์ผู้มากด้วยความใคร่ ทรงเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกตั้งแต่ทรงครองราชย์มาทรงมีทรัพย์สินเกิน 30,000 ล้านดอลลาร์วงเล็บ 1 ล้านล้านบาทไทยซึ่งมากกว่าราชินีอลิซาเบธแห่งอังกฤษเสียอีกแถมรวบอำนาจทางทหารไว้กับตัวรวมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆมากล้นดังนั้นผู้ชายที่มากด้วยเงินทองและอำนาจ จะดำรงตนให้เป็นประมุขที่ดีได้อย่างไร โอ้โหเผ็ดร้อนดุเดือดสะใจอะไรขนาดนี้68 ปีแต่ง5หย่า4แต่ละนางมีจุดจบน่าอนาถมากขึ้นเรื่อยๆและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เผ็ดร้อนดุเดือดและสะใจ ของ เขาคนนั้น คนที่คุณก็รู้ใครก็รู้ว่าเขาคือใคร ข่าวหน้าหนึ่งสี่สีมาเลคำแปลมาแล้วฉบับเต็ม ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ